เจโตปริยานสิบหกเนี่ยเป็นวิปัสสนาญาณเอาขอไปเป็นวิชาแปด เป็นวิชาแปดที่เป็นความรู้ ขั้นที่ ห้า เป็นความรู้ขั้นที่ห้าหนึ่งวิปัสสนาญาณสองมโนมยิทธิสามอิทธิวิทยาน สี่โสตทิพย์ ห้าเจโตปริยญาณ เจโตปริยานสิบหก สิบหกมีอะไรบ้าง สิบหกมีราคะโทสะโมหะ สามตัวแรกเป็นตัวตระกูล ตระกูลหลักสามตระกูลตระกูลราคะตระกูลโทสะตระกูลโมหะ เราจะต้องทำให้ตระกูลพวกนี้หมดตระกูลไปมันเป็นกิเลส ต้อง กำจัดมันให้หมดตระกูลไปจากจิตเราเลยมันมีในจิตเรา เอาไว้ทำไม ให้มันไม่มีราคะไม่มีโทสะไม่มีโมหะได้ศัพท์ก็ว่าวีตราคะวีตโทสะวีตโมหะ นี่ก็ขึ้นหัวข้อเอาไว้ มันมี จะต้องไม่ให้มันมี ทีนี้จะต้องให้มันมีก็ปฏิบัติไป ปฏิบัติขั้นแรก ก็จะ เกิดผล เป็นสะ อ่า อ่าเป็นสังคิตังจิตตัง กับวิคิตังจิตตัง คู่หนึ่ง สังคิตังจิตตังคือตระกูลเส ศรัทธาตระกูล เจโต วิคิตังจิตตังเป็นตระกูล ปัญญา นะ ตระกูลพวก สาย คิด พวกนั้นสาย สายสายเกาะสังกิตังสายเกาะเหมือนเหมือนก้อนสัง สังสัง สังคตัง หัวมันเป็นก้อน มันจะจะจัดอย่างนั้น ส่วนวิกิตังนั้นมันกระจายฟุ้ง เอามารวมไว้ไม่ติด มันยังไม่เก่งมันยังกระจาย ซึ่งคล้ายๆกับอุทธัจจะกับถีนมิทธะ คล้ายๆกันสังกิตังคล้ายๆถีนังถีนมิทธะ วิกิตังจิตังคล้ายๆอุทธัจจะกุกุจจะมันกระจายกันมันเป็นก้อนสองตระกูลสองสองใหญ่ก็รู้ตัวเองใครเป็นอันใด ใครเป็นอย่างใดมันยังไม่เจริญอยู่นั่นแหละ มันเพิ่งจะเริ่มต้น คลี่คลายขึ้นมามีทิศทางแล้ว ทำได้บ้างแล้วแต่มันยังโอ้โหยังแยกไม่ค่อยออกเลยยังมืด หรือว่ายังกระจายจนพล่าวิกิตัง ยังจับเนื้อจับอะไรมันก็ติดนะนี่คืออีกสองตัวสังกิตังกับวิกิตัง อีกคู่ต่อไปก็ทำให้มันเจริญสังกิตังก็ทำให้เจริญขึ้น วิกิตังก็ทำให้เจริญขึ้นเรียกว่ามหคตะ มหคตะเจริญเจริญให้มากเจริญให้เลิศเลอเลยอัคคะเจริญเลิศเลอ มหะ มาก เจริญให้เลิศเลอเจริญให้มากขึ้นเรื่อยๆเรียกว่ามหคตะ ถ้าทำได้ คุณก็เป็นมหคตะทำเกิดผล ถ้าคุณทำไม่เกิดผลก็เป็นอมหคตะนี่อีกคู่หนึ่ง พยัญชนะพวกนี้บอกสภาวะจริงในตัวเราที่เราปฏิบัติแล้วแล้วมันเจริญได้ไหมล่ะ ถ้าคุณเจริญไม่ได้คุณก็ยังอมหคตะอยู่นั่นแหละ คุณก็ต้องศึกษาฝึกฝนต่อไปอีกพยายามภาคเพียรมันไม่ชัดมันไม่จริงก็ถามอาจารย์ถามผู้รู้ต่อผู้ที่จะช่วยกัน บอกมันเป็นยังไงเหตุปัจจัยยังไงกิเลสเป็นยังไงมันทำไมมันไม่เจริญ จนทำเจริญได้เป็นมหคตะ เจริญไปเจริญไปเรื่อยๆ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 เจริญเจริญก็เป็นสอุตรังจิตตัง พยัญชนะว่าสอุตรังจิตตัง สอุตรังจิตตังคือจิตที่เจริญเจริญเจริญแล้วจะมีปฏิภาณรู้ดีของตนเองว่า เบิ่มแต่มันยังไม่จบมันยังไม่ถ้วนมันยังไม่ครบ มันยังไม่สมบูรณ์มันเจริญจริงแม่ โอ้โหตอนนี้มันเลย เราปฏิบัติธรรมเนี่ยมีสอุตรังจิตตังเนี่ยโอ้โหเนื้อเนื้อทั้งนั้นเลยแต่แหมนี่ยังไม่ถึงที่สุดมันยังไม่ถึงที่จบไอ้ที่จบอยู่ไหน อยู่ ที่จบอยู่ไหน ไปเรื่อยเลยโอ้โหสนุก นะแต่ก็เมื่อย ภาคเพียรไปภาคเพียรเป็นสอุตรังจิตตัง จนกว่าจะจบเรียกว่าอนุตตรังจิตตัง เป็นพยัญชนะที่บอกว่าที่สุดละ ไม่มีอะไรยิ่งกว่านี้ละจบตรงนี้ นะเป็นอนุตตรังจิตตัง อีกคู่หนึ่ง เป็นเจโตปริยานไปสิบสี่ตัวสิบสองตัวละ สิบสองตัวละ ใช่ไหม ทีนี้ก็มีอีกสองคู่หนึ่งคู่จิตตั้งมั่น อีกคู่หนึ่งคือจิตหลุดพ้นหรือมีปัญญารู้แจ้งว่ามันหลุดแล้วจะเก่งเป็นวิปัสสนาเป็นวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะ ก็มาดูสภาวะธรรมมาจริงๆว่ามันจบจริงหรือเปล่านี่คือความเรียบความลึกซึ้งความครบครันของพระพุทธเจ้าเลยต้องตรวจสอบกันอีกดูกันให้แน่มันอนุตตรังจิตตังจริงหรือยัง ไอ้อนุตตรังจิตตังมียังไง สายเจสายศรัทธาเจโตก็สมาหิโต สายปัญญาก็วิมุตติ นะสายเจโตก็สมาหิตะ สมาหิโต สายปัญญาก็วิมุตติมันวิมุตติคืออะไร วิมุตติคือมัน พ้น มันไม่มี มันหลุด กิเลสไม่เหลือ จิตยิ่งสว่างจิตยิ่งรู้วิมุตติมุตติแปลว่ารู้มุตติ ยิ่งรู้ยิ่งแจ้งยิ่งโอ้โหวิวิเศษวิเลิศ นะยิ่งรู้เลิศเลิศรู้จบรู้รู้ทั่วรู้รอบ แล้วจิตเป็นไงจิตแข็งแรงตั้งมั่นตั้งมั่นตั้งมั่น โดยการสั่งสมให้จิตนี่สะอาดบริสุทธิ์มาตามสูตรเจโตปริยานสิบหกเนี่ย ไม่ใช่ไปสะกดจิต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 แล้วก็ตั้งมั่นแข็งไม่รู้เรื่องเลยขยายอะไรไม่ออกเลย ไม่รู้แม้ตั้งแต่เริ่มต้นว่ากามตากระทบรูปกิเลสกามเป็นยังไงราคะเป็นยังไงปฏิฆะเป็นยังไงโทสะเป็นยังไงไม่รู้เรื่องเลยราคะโทสะโมหะก็ไม่รู้เรื่อง หมดไปหรือยังเมื่อไรยังไงไม่รู้เหตุปัจจัยที่จะไปกระทบกันแล้วเกิดอย่างนั้นจริงๆมีกิเลสตัวจริงให้เรา เรียนรู้เลยแล้วก็ สร้างความรู้อันเที่ยงแท้คือปัญญาเนี่ย มีพลังงานพิเศษเลยว่าปัญญานี่ กิเลสเห็นรอหน้าไม่ได้เลยมันไม่สู้เลยมันหายไป นะ ซึ่งอาตมาเคยอธิบายมาแต่ไหนแต่ไรว่าเหมือนกับปลิงเนี่ย เราเอายาหม่องทาขาไป ไอ้เจ้าปลิงนี่มาปะทะกับยาหม่องแล้วว้ามันงออาตมาเคยจริงๆเลยนะ มันปะทะมันงอตัวหลุดลอยหนีเลยมันจะไม่เข้าใกล้เลย ยาหม่องนี่แหละ <laughs> ลองดูดิมันจะเป็นยังไงเลยกิเลสมันไม่กล้าเข้าใกล้เลยพอแตะปะโอ้มันไกลเลยเหมือนที่พระเจ้าตรัสว่าเรารู้หน้าเธอแล้วมาร เธออย่ามารอหน้ามาร โอ้ สมณะโคดมรู้จักตัวเราแล้วเพราะงั้นเราไม่อยู่แล้ว มารก็หนีไปท่านตรัสภาษาง่ายๆภาษาสุภาพ ให้เข้าใจสภาวะมันอย่างนั้นจริงๆมันเป็นสัจธรรมอย่างนั้นน่ะ ปัญญาเกิดกิเลสไป ปัญญาเกิดกิเลสไป นะปัญญาเกิดนี่กิเลส ไม่รอหน้ากิเลส หายไปเลย ซึ่งมันเป็นภาษาใช้ได้เท่านี้ แต่สภาวะมันจริงเพราะฉะนั้นความเป็นปัญญาลักษณะของจิตที่เป็นธาตุรู้ที่รู้ยิ่งมีปัญญามันมีธรรมฤทธิ์ ปัญญามีธรรมฤทธิ์ เจอกิเลส หรือกิเลสมาเจอมันไม่ไม่เข้าใกล้เลยกิเลสมันไม่กล้ามาใกล้ ห่างหายไปเลยยิ่งมีฤทธิ์เท่าไหร่มีปัญญายิ่งเท่าไหร่ยิ่งใหญ่ ปัญญาอันยิ่งจะยิ่งเท่าไหร่ ยิ่งหายไปเลย